อย่าเยอะเยอะเยอะไหนไหนขอดูหน่อยค่ะ
ได้สี่ตัวแล้วโอ้ยตัวเล็กจัง
กี่ได้กี่ตัวแล้วคะ
ฉี่แล้วค่ะ
อันนี้ตัวที่สี่นะคะทุกคนไอ้วี่เอาเอาจมูกมาให้มันหนีบ
เต้นเต้นเต้น
มาให้หนีบหน่อย
ดูดิ มันหมดเต้น
ต้องมีวิธีจับ
ตึ๊บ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 มานี่แล้ว
ป๊าบอ่า เอวดึงเอ็นหน่อยจับเอ็น
เอาก้ามมันมาดีดีดี
อ่ะแม่ มันหนีบแม่มันหนีบเจ็บนะเมื่อกี้พ่อร้องโอยเลยอ่ะ
ร้องโอ้ยเลยเหรอ ขนาดนั้นเลย
โอ้อยาก
แม่ดูมันอ้าอ้าปาก
จ้ะ
อยากมี
อันนี้ตัวที่สี่นะจ๊ะ
แอะ
อะไรอ่ะ กลัวกุ้ง อะไรอ่ะ
กุ้ง
กลัว
พ่อกับลูกตกกุ้งตกกุ้งตกกุ้ง
ไม่กลัวหรอก อุ้ยจ๋อม
หนูนะดูกันเลย
คันนี้ชมันหมานมากเลย.